แนวทางรัฐบาลไทยครับผม ประจำงวดวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ได้เด่นสามรองสี่ครับผมจะเน้นสามสามกับสี่เก้านะครับ เด่นสามรองสี่เน้นสามสามกับสี่เก้ารายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม สำหรับท่านไหนที่ต้องการสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอของอาจารย์เย่นะครับผม ก็สามารถสนับสนุนได้ที่คำว่าขอบคุณครับผม กดเข้าไปที่คำว่าขอบคุณนะครับผมแล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks ครับผมส่งเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้นะครับผม อาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณนะครับผมสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางรัฐบาลไทยครับผม คลิปแนวทางรัฐบาลไทยนะครับผมประจำงวดวันที่สองครับผม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยในงวดนี้ครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่นสามครับผม เด่นสามรองเป็นสี่นะครับ เด่นสามรองสี่ครับผม เด่นสามตัวครับผม เด่นสามตัวนี้ได้เก้าสามสามครับผม ส่วนรองสามตัวนะครับผมรองสามตัวได้ แปดสี่เก้าครับผม ต่อไปก็จะเป็นสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันครับผม เราก็จะเอาเก้าสามสามครับผมสามตัวเด่นนะครับแล้วก็แปดสี่เก้าครับผมสามตัวรองครับผม มาตัดนะครับผมตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่นสามครับผมเด่นสามเด่นสามตัวเก้าสามสามนะครับผม ก็จะตัดสองตัวเด่นได้สามสองครับผม สามสองก็จะแปลงมาจากสามสามนะครับผมสามสองตัวครับ เด่นสามรองสี่ครับผมเด่นรองรวมกันสามสี่ครับผม แล้วก็สุดท้ายเลยสามเก้าครับผม ต่อไปเป็นรองครับผมรองสี่นะครับผมรองสี่รองสามตัวแปดสี่หกอ่าแปดสี่เก้าครับผม รองสี่รองสามตัวแปดสี่เก้าครับผมก็จะตัดสองตัวรองได้สี่แปดครับผม สี่แปดกับสี่เก้านะครับ สำหรับตัวกันวันนี้ครับผมตัวกันวันนี้จากชุดเด่นตัดเสร็จหมดแล้วก็จะไม่เหลือตัวกันนะครับผมก็จะเหลือตัวกันจากชุดรองครับผมตัวเดียวเลยแปดเก้าครับผม วันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผมก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับ แนวทางรัฐบาลไทยครับผม ประจำงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ วันนี้ได้เด่นสามรองสี่ครับผม เด่นสามตัวเก้าสามสามรองสามตัวแปดสี่เก้าครับผม เด่นสามรองสี่นะครับเด่นสามตัวเก้าสามสามรองสามตัวแปดสี่เก้าครับผม เด่นสองตัวครับสามสองสามสามสามสี่สามเก้ารองสองตัวสี่แปดสี่เก้าตัวกันเป็นแปดเก้าครับผม อีกครั้งนะครับผมเด่นสองตัวครับสามสอง สามสาม สามสี่ สามเก้า รองสองตัวสี่แปด สี่เก้าตัวกันเป็นแปดเก้าครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมเด่นสามรองสี่นะครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับเด่นสามรองสี่ก็นำไปใช้ได้เลยครับผม สำหรับตัวเน้นในงวดนี้นะครับผม สำหรับตัวเน้นในงวดนี้นะครับแอดก็จะขอเน้นไปที่สามสามครับผม สามสามกับสี่เก้านะครับสำหรับตัวเน้นในงวดนี้ครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่สามสามกับสี่เก้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผม เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผมอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางรัฐบาลไทยในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมสวัสดีครับ